หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้าครับดูนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับได้ไพ่คิงไม้เท้าเลยแม่ ตอนนี้คือมันเหมือนกับแม่กักเก็บตัวมานานความคิดมันเริ่มสร้างสรรค์ขยันกระตือรือร้นเขาเรียกว่าคนมีไฟนะครับคิงไม้เท้าเนี่ยขยันสุดๆเลยใครเกิดเป็นคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะนะครับบอกได้เลยว่าแม่หัวสมองมาโรดแล่นและจะต้องได้รับข่าวดีด้วยนะครับไพ่คิงไม้เท้าขึ้นมาอย่างนี้ใบที่สองครับเจ้าชายไม้เท้าแม่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆใครบางคนก็ใกล้แล้วครับย้อนนะครับที่ทำงานเรียกแล้วครับกลับไปทำสิ่งนั้นกลับไปทำสิ่งนี้หรือใครบางคนนะครับแม่ ช่วงนี้ขึ้นคิงไม้เท้าอย่างนี้เป็นเจ้าของกิจการได้นะครับเรียนรู้มาฝึกฝนมาอยากจะทำอะไรต่างๆที่ดีนะครับใบที่สามครับได้ไพ่ The Tower นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในยุคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยไพ่รุนแรงมันจะแปลความหมายถึงว่า เกี่ยวข้องกับยุคเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ยังอยู่ช่วงของการดูแลตัวเองสุดๆความสะอาดสวมหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะครับจะต้องบอกว่าถึงจะขยันถึงจะทำยังงานยังไงฉันก็ยังไม่ประมาทเพราะไพ่ Tower มันคือมันมีผลกระทบแต่เราก็ต้องสู้ไงโอ้กลัวไม่ได้ช่วงโมงนี้นะครับเราเน้นความสะอาดเราเน้นความมีระเบียบมีวินัยนะครับใบที่สี่ครับ ได้ไพ่เก้าเหรียญอ่าต้องบอกเลยว่าใจคอกล้าหาญและบ้าบินได้เงินได้ทองสิครับขึ้นเก้าเหรียญอย่างนี้หลักทรัพย์การเงินการทองนะครับเพราะว่ามันใกล้สิ้นเดือนแล้วไงอ๋อค่าใช้จ่ายมันมารอนู่นรอนี่แล้วอ่ะสำหรับใครที่ยังมีความหวังนะครับต้องบอกว่าใครที่กำลังมีความหวังรอการช่วยเหลือนะฮะรอเงินที่จะช่วยเหลือจากฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรมีโอกาสนะครับขึ้นเก้าเหรียญนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่คิงดาบเห็นไหมช่วงนี้ต้องบอกว่าฉันเชื่อมั่นในสายตาของฉันฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉันฉันเชื่อมั่นในความรับผิดชอบของฉันเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยมีความเพียรพยายามมีความมุ่งมั่นความรักตอนนี้เป็นยังไงครับคิงดาบ Tower คิงไม้เท้าต้องบอกว่าสามีภรรยาคู่รักนะครับคนมีครอบครัวแล้วอ่ะก็ต้องฝ่าฟันเพื่อให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยผ่านพ้นไปให้ได้นะครับเห็นไหมไพ่คิงไม้เท้าคิงดาบยังไงก็อุตสาหะส่วนคนโสดนะครับต้องบอกว่ามีไพ่ Tower ขนาดนี้มีโอกาสพบรักมนรักโควิดนะครับ <laughs> เห็นใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแม่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับมีโอกาสพบรักกับผู้ใหญ่ พ่อไม้แม่ไม้คนมีตำหนิครับเข้ามาช่วยเหลือแม่ปกป้องกันเกื้อกูลกันอุดหนุนกันในเรื่องของการงานการค้าก็เกิดเป็นความรักกันสิครับในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครโสดนะครับลองดูนะครับผู้ใหญ่คนไหนนะครับอายุมากแต่เก่งมาขยันมาช่วยเหลือเราถามไปตรงๆคิดอะไรกับเราหรือเปล่าในช่วงนี้นะครับถ้าเขาบอกว่าคิดตกลงกันเลยครับช่วงนี้นะครับตัดสินใจฉับพลันช้าอดนะครับอ่ะมาดูครับสุขภาพของคนวันอาทิตย์นะครับคิงดาบ Tower ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามกลัวตายเพราะฉะนั้นแปลความหมายว่าสู้ทุกสถานการณ์ใครป่วยอยู่นะครับจะดีวันดีคืนเพราะไพ่คิงดาบหมายถึงความแข็งแกร่งอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้าครับมาดูนะครับคนวันจันทร์ครับได้ไพ่ใบแรกสามเหรียญแน่สามเหรียญนี่คือใช้ปากเป็นเอกเลยนะครับช่วงนี้ความโชคดีความโดดเด่นของคนวันจันทร์อยู่ที่พูดอยู่ที่ติดต่อและก็มีโชคมีลาภด้วยนะวันนี้นะครับใครเกิดวันจันทร์ก็ดวงดีสิครับมีโชคมีลาภได้นะครับรวมถึงวันพุธพรุ่งนี้ด้วยนะครับใบที่สองครับเจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีการเงินการทองการติดต่อพูดคุยรวมถึงลูกหลานบริวารนี่นำโชคนำลาภนำการเงินการทองมาให้รวมถึงคนอายุน้อยกว่านะนะครับใบที่สามครับได้ไพ่ฤาษี Hermit ช่วงนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยไม่มีภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นรวมถึงคนวันจันทร์ในใจบุญด้วยนะช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ตัวเองตัวรอดได้แล้วก็ยังมีความมีน้ำใจแบ่งปันให้กับคนนู้นคนนี้รวมถึงใครที่มีอุปสรรคอะไรอยู่ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีใบที่สี่นะครับได้ไพ่อัศวินไม้เท้าโครงการโปรเจกต์อยากจะทำอะไรต่างๆมีดวงการเดินทางด้วยนะครับคนวันจันทร์นะครับอัศวินไม้เท้านี่เรียกว่าใครเดินทางมาหาเราเราเดินทางไปหาใครนะครับก็ปลอดภัยไพ่ฤาษีนี่เป็นไพ่ดีคุ้มครองก็เรียกว่าไปไหนก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือคือพูดง่ายว่ามีระเบียบเป๊ะนะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่นะหนึ่งเหรียญโอ้โหใครเกิดวันจันทร์นะครับดวงเฮงดวงมีโชคมีลาภถูกหวยนะครับเราทายกันไปตรงๆเลยช่วงนี้นะครับเลขทะเบียนรถของใครจะนำโชคนี่คืออัศวินไม้เท้ากับไพ่หนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าดวงเฮงการเงินการทองใครชอบไปต่างประเทศช่วงนี้แม่บ่อยจังแม้จะสนามบินเขาปิดในเรื่องอะไรแต่สนามบินโชคลาภไม่เคยปิด ต้องบอกว่าคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะการเงินการทองพูดคุยติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งต่างเกิดกำไรนะครับเก็งกำไรสิ่งต่างๆนะครับมาเรียกว่าค้าขายออนไลน์จะประสบความสำเร็จเป็นที่ปรึกษาให้ชาวบ้านได้ดีความรักครอบครัวถือว่ารักกันมากห่วงใยกันและลูกหลานในช่วงนี้ได้ดีด้วยเพราะว่าเจ้าชายเหรียญนี่เขาเรียกว่าไพ่อภิชาตบุตรนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดีหลายๆอย่างเลยนะฮะมาดูคนโสดบ้างคนโสดนะครับได้ไพ่ฤาษีซึ่งแปลความหมายว่าจะมีคนดีเข้ามาคนใจบุญอายุมากหน้าเด็กเจ้าชายเหรียญนี่คือยังมีอิทธิพลหน้าเด็กนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนโสด ลองมองหาในสิ่งที่ตามที่อาจารย์บอกติดต่อพูดคุยกับใครและแหมรู้สึกว่าสบายใจนั่นแหละครับคนนั้นช่วยเหลือได้คนนั้นเป็นคู่ครองเราได้สุขภาพในช่วงนี้รอบคอบที่สุดไม่มีพยานอันตรายใดๆสิ้นคนเจ็บคนป่วยต้องบอกว่าดีวันดีคืนนะนี่คือคนวันจันทร์นะครับ ครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับดูนะครับคนวันอังคารครับได้ไพ่แปดดาบเลยโอ้โหแปดดาบนี้ต้องระวังก่อนเลยนะครับระวังคิดมากระวังกังวลใจระวังคำพูดแปดดาบนี่คือปัญหาการเงินการทองเสียเงินหรือแปดดาบนี่ต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้ต้องใจเย็นนะครับพวกแปดดาบเนี่ยขับรถขับยานพาหนะนะครับอย่าทำผิดกฎผิดจราจรเลยพวกแปดดาบนี่โดนใบสั่งใบอะไรต่างๆได้เพราะว่าแปดดาบเหมือนกับปัญหาทุกอย่างมันเพ่งเล็งมาใบที่สองครับได้ไพ่เจ้าชายเหรียญหากมีปัญหานะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆแก้ไขไปเพราะว่าเจ้าชายเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าบริวารลูกน้องหรือว่าคนอายุน้อยกว่าเนี่ยช่วยเหลือท่านได้ใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากนะครับเกิดวันอังคารต้องมองหาลูกหลานบริวารเป็นคนคอยช่วยเหลือนะครับใบที่สามครับ The World แต่มีโชคมีลาภนะโอ้ แม่มีทุกภาษาอะไรเนี่ยมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยเขาเรียกว่าปัญหาทุกข์ใจเกิดขึ้นก่อนแต่ทุกปัญหาจะถูกคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีได้เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะครับแล้วก็มีความใจเย็นๆไว้นะครับทุกอย่างเปรี้ยวอดเปรี้ยวไว้กินหวานอ่านะครับใบที่สี่ครับในช่วงนี้เจ็ดดาบนี่เจ็ดดาบเต็มๆเลยนะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือการพนันเจ็ดดาบ The World เจ้าชายเหรียญนะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่หกถ้วยความรักในช่วงนี้หกถ้วยเจ็ดดาบรักเก่าจะกลับเข้ามานะเนี่ย ใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะครับเรียกว่าทะเลาะขัดแย้ง นะครับไม่ไว้ใจหรืออะไรแล้วแต่ทะเลาะกันแต่สุดท้ายก็จะคืนดีใครที่รอคอยรักเก่าอยู่นี่หกถ้วยนะครับแปลความหมายว่า U-turn return สิ่งเก่าๆจะกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นความรักนี่เกี่ยวข้องคนโสดนี่พบรักต่างวัยได้ด้วยนะดวงกินเด็กนะเนี่ยหกถ้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขวัญใจของคนวันอังคารนะครับหนุ่มๆนะครับวัยรุ่นนะครับเด็กอ้อๆสมัยอ้อๆนี่โอ้โหอาจารย์รุ่นนู้นเลยเหรอครับเดี๋ยวนี้เขาบอกว่านะครับต้องบอกว่าทันสมัยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับคนที่มีปัญหากันอยู่จะคืนดีนะครับมาดูสุขภาพครับช่วงนี้ต้องระวังไว้สักนิดหนึ่งพวกแปดดาบเจ็ดดาบเนี่ยนะครับใครที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความอ่อนไหวนะครับระวังจะพึ่งของมึนเมาเออเพราะฉะนั้นใครที่นะครับมีความกังวลใจฟุ้งซ่านในช่วงนี้เจ็ดดาบแปดดาบนะครับบางทีอาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดคิดเล็กคิดน้อยอึดอัดบางทีมันทำอะไรไม่ได้ขอให้ใจเย็นนะอย่าไปพึ่งของผิดกฎหมายของมึนเมาอะไรหักห้ามจิตใจเพราะโดยเฉพาะคนที่อ่อนไหวที่สุดในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการงานในช่วงนี้แปดดาบเจ็ดดาบนะครับอาจจะมีเลื่อนมีแคนเซิลมียกเลิกในบางสิ่งบางอย่างนะครับใครคาดหวังอะไรเผื่อใจไว้ด้วยแต่เรื่องของโชคลาภมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับนี่คือดวงของคนวันอังคารให้ไปทำบุญกับนะครับคนอายุน้อยหรือว่าคนแก่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เช่นคนพิการนะครับแขนเสียตาบอดนะครับเราไปทำบุญกับบุคคลเหล่านี้แล้วก็คนอายุน้อยก็ได้คนแก่ก็ได้นะครับ ของคนเกิดวันพุธครับดวงชะตาในช่วงนี้เป็นอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาครับราชาถ้วย King of Cup ครับต้องบอกว่าคนวันพุธครับในช่วงนี้ดวงชะตาโดดเด่นครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตา King of Cup นี่ถ้าเรามีปัญหาอยู่จะถูกคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีส่วนใหญ่เป็นไพ่ของความโดดเด่นคำพูดการเจรจาติดต่อรวมถึงมิตรสหายใบที่สองครับแปดถ้วยช่วงนี้อาจจะนอนดึกหน่อยนะครับเราเรียกว่าดูหนังฟังเพลงนะครับเพราะว่านะครับเคอร์ฟิวไปไหนไม่ได้ก็เข้าบ้านดูหนังฟังเพลงนะครับนอนดึกก็ลันลาพูดคุยแชทนะครับสามไม้เท้าครับใครที่มีโอกาสที่จะขยับขยายในช่วงนี้นะครับเพราะว่าสามไม้เท้านี่คือแปลความหมายว่าการติดต่อการพูดคุยกันอยากจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองหวังฝันเนี่ยมีโอกาสทำได้ครับใบที่สี่ครับ The Death นะครับ The Death กับแปดถ้วยด้านสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังเจ้าเนื้อครับเพราะว่า King of Cup นี่กินเก่งทานเก่งต้องออกกำลังกายมากแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อายุมากนะครับต้องระวังเกี่ยวข้องกับความดงความดันวิงเวียนศีรษะนะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่ The Tower โอ้ยช่วงนี้นะครับสิ้นเดือนนี้ก็เงินทองหนี้สินสิ่งต่างๆก็จะต้องรีบเคลียร์แต่ไม่ต้องกลัวอาจารย์บอกว่า มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพุธนะครับจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายวันพุธกลางวันพุธกลางคืนปัญหามีแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนอายุมากต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับใครที่มีคนเจ็บคนป่วยนะครับเพราะไพ่ The Death Tower เนี่ยอาจจะแปลความหมายว่านะครับคนเจ็บคนป่วยมีปัญหาเพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่นะครับใครที่มีญาติผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้มีโอกาสนะครับเจ็บป่วยรวมถึงงานอวมงคลได้ด้วยนะครับในช่วงนี้การเงินการทองก็เรียกว่ามีปัญหาอยู่ตลอดแต่ถ้าขึ้น King of Cup เนี่ยรอดไปได้ผ่านไปได้แต่ต้องอาศัยคนช่วยเหลือรอบข้างอาจจะเป็นคนรักเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงคนรักได้นะครับส่วนคนโสดนะครับจะมีดวงของผู้ใหญ่ เข้ามาในช่วงนี้นะครับผู้ใหญ่อายุมากกว่าเราห่างกันห้าปีสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นดวงช่วงนี้ใครรู้ตัวว่าโสดนะครับจะมีดวงความรักของคนอายุมากพ่อไม้แม่ไม้คนมีตำหนิเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับอ่ะ อ่ะมาดูนะครับดวงนะครับประจำวันนะครับพฤหัสของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาของคนวันพฤหัสในช่วงนี้เป็นอย่างไร หนึ่ง นะครับ สอง สาม นะครับ สี่ นะครับ แล้วก็ ห้า ดูนะไพ่ใบแรกขึ้นมาครับคนวันพฤหัสครับได้เงินได้ทองแน่ในช่วงนี้ครับเจ็ดเหรียญทำบัญชีทุกวันละเอียดรายรับรายจ่ายคำนวณหมดไพ่เจ็ดเหรียญนี่เป็นไพ่ดีนะครับต้องบอกว่าคิดหรือวางแผนทำสิ่งใดอยู่นะครับทำไปเลยจะได้เงินแน่นอนครับช่วงนี้คนวันพฤหัสใบที่สองครับเจ้าชายถ้วยความคิดความรู้สึกจิตใจที่ดีงามใจบุญใจกุศลเจ้าชายถ้วยคือความสงบรอบคอบนะครับใบที่สามครับเจ็ดดาบช่วงนี้มีโอกาสที่จะนะครับจับจ่ายใช้สอยหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันพวกเจ็ดดาบเนี่ยนะครับบริวารคนในบ้านคนในครอบครัวมีเหตุการณ์ต้องใช้ต้องจับจ่ายต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ก็ผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้สี่ถ้วยเจ็ดดาบระวังอารมณ์หน่อยในช่วงนี้นะครับคำพูดคำเจรจาบางทีเรียกร้องความสนใจโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะเรื่องของความรักในช่วงนี้เจ็ดถ้วยสี่ดาบนะครับอยู่เฉยๆมีความอึดอัดกังวลใจอ่ะหาเรื่องคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หรือว่าโดนคนรักหาเรื่องก็ได้นะอาจารย์หนูไม่ได้หาเลยแฟนเนี่ยมันจ้องจับผิดระแวงหนูหาว่าไปมีกักมีกิ๊กมีอะไรต่างๆทั้งทั้งที่มันมีอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็จะแบบใส่ความก่อนเลยก่อนที่จะมาโดนจับผิดเนี่ยครับเจ็ดถ้วยนะอ่าเจ็ดดาบนะครับแล้วก็สี่ถ้วยมันจะเป็นอารมณ์จุกจิกนะครับใบที่ห้าครับห้าถ้วยใครที่มีปัญหาอยู่นะครับความว้าวุ่นอยู่ต้องนะครับช่วงนี้ต้องลดอัตตะลดทิฏฐิเพราะว่าเจ้าชายถ้วยเป็นไพ่ดีอย่างเดียวนะครับแปลความหมายถึงแง่งอนมีปัญหาคำพูดคำเจรจาเพราะฉะนั้นคู่รักนะครับถ้าเกิดมีปัญหาตัวนี้อยู่ต้องลดโดยด่วนนะครับเพราะจิตใจมันจะเกิดความว้าวุ่นความจุกจิกความอึดอัด หรือน้อยเนื้อต่ำใจกันได้นะครับก็ช่วงนี้หลายๆปัญหามันประดังเข้ามามันมีอยู่แล้วและเราอย่าไปสร้างปัญหาอีกอย่างนะครับบางทีคนรักก็อาจจะหงุดหงิดการหาเงินหาทองมันมีรายจ่ายรออยู่แต่ยังไงแล้วแต่เจ็ดดาบเจ็ดเหรียญเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้แต่ต้องใจกว้างต้องยอมจ่ายต้องไปนะครับเขาเรียกว่าอย่าไปเหนียวหนี้เหนียวอะไรต่างๆไม่ได้นะครับมาดูครับสุขภาพช่วงนี้สี่ถ้วยห้าถ้วยเจ็ดดาบการกินการทานมักจะสร้างปัญหานะครับจุกเสียดปวดท้องนะครับท้องเป็นอ่าท้องเสียหรือว่าใครบางคนก็คือบางทีนะครับเก็บกับเก็บตัวเองในช่วงนี้กินกับนอนอย่างเดียวนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นกรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหมั่นออกกำลังกายนะแต่เจ็ดดาบเจ็ดเหรียญนี่ดีอย่างนะครับในการเสี่ยงโชคมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคได้อ่านี่คือคนวันพฤหัสถ้าเกิดใครชอบในการเสี่ยงโชควันนี้หรือว่านะครับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับให้โชคให้ลาภในการเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งวันต้องบอกว่าเจ็ดเหรียญนี่มันเป็นใบแรกเลยตลอดทั้งวันยันเย็นเลยสำหรับใครที่อยากจะไปต่างถิ่นต่างประเทศอ่ะว่าว่ากันนะครับอ่ะ ดูนะครับคนเกิดวันศุกร์ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้นะครับดวงชะตาเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าดูนะครับไพ่ใบแรกครับสามถ้วยราบเรียบสงบนะครับสามถ้วยเป็นเป็นไพ่ของความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับใบที่สองครับสิบไม้เท้าแต่ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆสำหรับการงานของคนวันศุกร์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องอาศัยในเรื่องของพี่น้องญาติหรือว่าพูดง่ายๆว่าคนที่เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันกันคนในครอบครัวใบที่สามครับเจ้าชายไม้เท้ามีดวงการเดินทางนะครับการงานที่จะต้องติดต่อพูดคุยนะครับสื่อสารไปนู่นไปนี่ในช่วงนี้พอสมควรใบที่สี่ครับเก้าดาบนะครับใช้เงินในช่วงนี้ต้องบอกว่าใช้เงินเยอะมีเรื่องของรายจ่ายรออยู่ส่วนใหญ่ก็อีกครับคนในบ้านคนในครอบครัวทั้งสิ้นนะครับใบที่ห้าครับราชาถ้วยแต่ก็รอดผ่านพ้นไปได้ต้องบอกว่ามีเท่าไหร่ในช่วงนี้รายจ่ายมันก็รออยู่เต็มไปหมดนะครับอาหารขนมนมเนยสิ่งต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้านรวมถึงค่านะครับเกี่ยวข้องกับรถนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องบอกว่าเสมอตัวแล้วกันนะครับถึงมันไม่ขึ้นไพ่เหรียญมาแต่มันขึ้นไพ่รอดเพราะว่าราชาถ้วยผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูลสุขภาพในช่วงนี้นะครับเก้าดาบต้องระวังเกี่ยวข้องกับเจ็บคอมีเสมหะนะครับหรือว่าปวดหัวเป็นไมเกรนได้เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรต่างๆต้องระวังนะครับเก้าดาบนะครับเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆอุปสรรคทั้งหมดมันจะเข้ามาจากความคิดมากความกังวลใจหรือความว้าวุ่นได้นี่คือคนวันศุกร์นะครับความรักนะครับทุกอย่างนะครับต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในช่วงนี้นะครับรักกันผูกพันกันนะครับอ่ะมาดูคนวันเสาร์นะครับ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นยังไงดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ครับคนวันเสาร์ครับได้ไพ่ใบแรกโอ้โหขึ้นคิงเหรียญเลยนะครับคนวันเสาร์ครับในช่วงนี้หยิบเงินใหญ่ครับจะมีการเงินการทองมีสิ่งต่างๆเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงนี้ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคิดอยากจะทำอะไรนะครับลุยเลยครับเพราะตอนนี้ขึ้นคิงเหรียญเลยเงินทองสิ่งต่างๆธุรกิจสิ่งต่างที่เราวางอยู่หรือว่าคนวันเสาร์เผชิญอยู่นะครับจะได้ดีครับใบที่สองครับแปดเหรียญแม่เป็นไพ่เหรียญ double เลยนะความประสบความสำเร็จจะเป็นของใหม่ของเก่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันให้คุณนะครับใบที่สามครับราชินีพระจันทร์เป็นไพ่แห่งชื่อเสียงนะครับมาจินตนาการคิดอยากจะทำนู่นมีความรู้สึกว้าวุ่นว่าจะทำดีไม่ทำดีอาจารย์มงคลบอกได้เลยว่าคนวันเสาร์ช่วงนี้มีอย่างเดียวครับรุยรุยแล้วรวยครับประสบความสำเร็จนะครับความสวยความงามทีวีโทรทัศน์ communication project ต่างๆนี่คือไพ่ศิลปะเลยนะครับใบที่สี่ครับหนึ่งไม้เท้ามีงานใหม่ๆเข้ามานี่ความสำเร็จชัยชนะนะครับใครที่อยากจะติดต่อพูดคุยกับใครมีคิงเหรียญนี่หยิบเงินใหญ่ทั้งนั้นนะครับใบที่ห้าครับสามเหรียญโอ้โหดวงเฮงมากสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าคนวันเสาร์อันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองความรักนะครับต้องบอกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันร่วมกันร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เพราะฉะนั้นจะติดต่อจะพูดคุยจะสร้างอะไรต่างๆคนรักช่วยเหลือได้คนโสดต้องบอกว่าช่วงนี้จะได้คนมีกระตังนะครับหน้าตาดีนะครับคิงเหรียญเป็นเจ้าของกิจการเป็นบุคคลที่มาอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อกูลกันได้นะครับสำหรับสุขภาพช่วงนี้ต้องบอกว่ามีไพ่ราชินีประจันเสริมรอนะครับใครบางคนก็ตัดผมนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงบางคนนะรวยอย่างนี้ครับสั่งนะครับช่างตัดผมมาตัดถึงบ้านเลยเพราะว่ายังไม่เปิดร้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ใกล้แล้วด้วยใกล้จะเปิดนะครับเขาต้องบอกว่าจะมีโอกาสนะครับเสริมหล่อเสริมสวยเสริมความงามเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพมันไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายแต่เป็นเรื่องของความสะอาดขจัดเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมก็แล้วกันนี่คือคนวันเสาร์ครับ
ติดตามเคล็ดลับดีๆในรายการลายมือลิขิตชีวิตได้ที่ YouTube ช่อง thaithai channel กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ